สวัสดีค่ะป้าแบมทัวร์กินเที่ยว วันนี้พาเที่ยวพากิน ร้านรสดีเยี่ยมโคขุน ลิงดอยไอศกรีม โคตรอร่อย ก่อนถึงก๋วยเตี๋ยวสามบาท หลังโรงเรียนปริ้นนะคะ สุดยอด ความอร่อย อร่อยมากๆเลยค่ะ กะทิล้วนๆนะคะ มีตั้งแต่กล่องละสามสิบห้าบาทนะคะ สามกล่องร้อย หรือจะเป็นกล่องใหญ่ ครึ่งกิโลห้าร้อยกรัม สองกล่องร้อยแปดสิบบาทจ้า หรือจะเป็นทุเรียน กล่องเล็กแปดสิบบาท กล่องใหญ่สามร้อย ราคาของทุเรียนจะตกอยู่ที่ถ้วยเล็กเก้าสิบบาท กล่องห้าร้อยกรัมสามร้อย ถ้าสองกล่องห้าร้อยแปดสิบบาทนะคะ มีสินค้าเยอะแยะมากมายให้เลือกสรรนะคะ ลิ้นวัวตุ๋นก็มีนะคะ อร่อยมากนะคะ แวะมาทานกันนะคะ รสดีเยี่ยมโคขุน โคตรอร่อย เริ่มต้นชามละหกสิบบาทค่ะ พิเศษก็หนึ่งร้อยบาทนะคะ อร่อย อร่อย โคตรอร่อย อร่อยบอกต่อเลยค่ะ แวะมาทานกันนะคะ ลองมาชิมกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามป้าแบมทัวร์กินเที่ยวนะคะ พาชิม พากิน พาเที่ยวนะคะ ร้านไหนอร่อยก็บอกอร่อยบอกต่อจ้า แวะมาทาน แวะมาชิมกันนะคะ อร่อยบอกต่อทานแล้วจะติดใจนะคะ มีทุกอย่างนะคะ ให้เลือกสรรนะคะ สินค้าเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แวะมาทานกันนะคะ อร่อย อร่อยนะคะป้าแบมติดใจ ลิง ไอศกรีมลิงดอยนะคะ โคตรอร่อยจริงๆ เข้มข้นเนื้อ ไอติมเขาละเอียดมากเลยนะคะ อร่อย อร่อยนะคะ นี่ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งเส้นเล็กนะคะ ใส่ได้สามอย่างนะคะ เลือกได้ มีเอ็นแก้ว เนื้อเปื่อย แล้วก็ลิ้นนะคะ อร่อย อร่อยนะคะ เป็นอีกสินค้าอีกตัวหนึ่งให้เลือกสรรนะคะ อาหารที่อร่อยมากนะคะ ลองมาชิมแวะมาชิมกันนะคะ โคตรอร่อย อร่อยจริงๆนะคะ อร่อยบอกต่อนะคะ ลองแวะมาทานดูนะคะ ปัก จี พี เอส มาก็ได้นะคะ ง่ายๆนะคะ ถ้ามาจากสถานีรถไฟก็มาถึงสามแยกประชาสันกุเหล็กนะคะ เลี้ยวซ้ายนะคะ มาประมาณอีกประมาณร้อยเมตรนะคะ อยู่ด้านขวามือนะคะ ป้ายเขาก็จะมีบอกนะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยวโคขุนรสเยี่ยมนะคะ รสดีเยี่ยมโคขุนนะคะ โคตรอร่อยจริงๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามป้าแบมทัวร์กินเที่ยวนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามนะคะ โชคดีมีความสุขเฮงๆรวยๆปังๆทุกคนค่ะ พบคลิปพรีเมียร์ทุกวันเวลา สิบห้านาฬิกานะคะ พบกันทุกวันเลยจ้า อร่อยอร่อยอร่อยบอกต่อนะคะ แวะมาชิมแวะมาทานกันนะคะ อร่อยบอกต่อค่ะ บ๊ายบาย